ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องชาวพันเมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NONAME เรซซิ่ง นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิป ไล่ เวฟร้อยยี่สิบห้าไอปาวานะครับ ไล่ยังไงให้มัน ประมาณแบบหน้าไม้ร้อยยี่ถุย ไม่ถึงหรอก ก็แค่จะ แป๊บนึง นี่นะครับก็จะเป็นสเตอร์ สิบสี่สามสี่นะเดี๋ยวให้ดูสเตอร์หลังแป๊บนึง ไหนวะ หายากตายแม่งนี่นี่นี่เห็นไหม นี่นะสามสี่นะ โอเค แล้วก็จะมี กองเลสนะเห็นไหมทุกคนนี่กองเลสนี่ มันมืดนะครับเดี๋ยว นี่นะกองเลสก็จะอยู่ตรงนี้เลย ตัวสั้นนะครับผม เห็นไหมกองเลสนะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็เดิมๆนะครับบอกย้ำก่อนเดิมๆนะครับผม เดิมๆทั้งคันนะครับ ผมจะไล่ แล้วผมจะไปจับ จี พี เอส ให้ดูนะครับว่ามันจะได้กี่ จี พี เอส นะทาง ทางกิโลกว่าๆนี่นะครับไม่ไม่ไม่เยอะเออ ก็ ท่อก็เดิมนะครับไปกลัวเฉยถ้าผมจะขึ้นตอนที่สเตอร์สิบสี่สามหกไว้นะครับว่าวิ่งกี่ จี พี เอส เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้เออเดี๋ยวขึ้นให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนที่ไปลอง จี พี เอส กันเลยครับ ก็โอเคนะครับก่อนที่จะไป จับ จี พี เอส เดี๋ยวผมให้ฟังรอบตัดนะดูดูฟังนะ เป็นไง ดังป่ะเอาอีกรอบไหม นี่นี่ เดิมๆนะครับท่อเดิมนะ ดูนะดูอีกรอบนะ จากที่เราไป test มาแล้วนะครับ ความเร็วก็ เอ้ย จี พี เอส ก็ขึ้นนี่ครับเดี๋ยวขึ้นรูปไหมตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับ ว่ามันวิ่งได้กี่ จี พี เอส คือ มันเพิ่มมาเยอะเลยนะครับจากสเตอร์สิบสี่สามหกกับกองเลสอันนี้สิบสี่สามสี่กองเลสไหลมันไหลดีอยู่แต่ทางมันสุดนะ ต้องแบบยาวๆนี่ทางเมื่อกี้โลกว่าๆครับโอเคคนที่ชอบก็ ไม่ขออะไรมากก็กดไลค์กดติดตามมาก็พอนะครับผมสวัสดีครับ
You got me like.